ครับ C-site Focus พิกัดข่าวครับเช้านี้ก็ชวนติดตามสถานการณ์โควิดที่แพปลาบ้านหินลาดอำเภอ คุระบุรี จังหวัดพังงานะครับหลังจากที่มีการปิดล็อกดาวน์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับก็ลงพื้นที่ไปช่วยอำนวยความสะดวกแรงงานที่นั่นมากน้อยแค่ไหนต้องถามคุณวิภาพรแหละครับ
ค่ะลงไปอย่างเต็มที่นะคะขั้นต้นเนี่ยแจกอาหารก่อนแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเริ่มมีการตรวจเชิงรุกมากขึ้นหลายพันคนในจุดนั้นนะคะตรวจมากขึ้นก็พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะนั่นเป็นสถานการณ์ที่เราต้องตามกันต่อในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้ติดตามสถานการณ์ที่พังงาค่ะมีการปิดทางเข้าออกชุมชนมาแล้วกว่า10 วันตั้งแต่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับชุมชนแพปลาบ้านหินลาดอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ ล็อกดาวน์ชุมชนหลังจากที่จุดนั้นพบการระบาดของโควิด -19 นะคะมีการรายงานภาพจากด้านในชุมชนค่ะภาพนี้คุณกิติศักดิ์นะคะ คุณกิติศักดิ์จำปีพันธ์ค่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านหินลาดที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเนี่ยรายงานมาเองเลยบอกในพื้นที่ค่อนข้างเงียบเหงาหลังจากที่แพปลาต่างๆเนี่ยปิดชั่วคราว คนในพื้นที่ส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่กล้าจะออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านด้วยนะคะพอคนในเข้าไม่ได้คนนอกออกไม่ได้แบบนี้ด้านในชุมชนต้องมีมาตรการในการช่วยเหลือกันค่ะ เช้านี้คุณกิติศักดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยถือโอกาสรายงานสถานการณ์มาจากด้านในชุมชนค่ะ
นี่คือบรรยากาศ ทั้งหมด ในซอยแพปลาที่ เคย มีรถมีผู้คนมากมาย ตอนนี้เงียบเหงา ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เรือทุกลำ ประชาชนทุกคน อยู่กับบ้านเพื่อให้สถานการณ์โควิด ครั้งนี้ ลดน้อยลง
ก็คือค้าขายก็ลดลง ลูกค้าก็น้อยลงคือว่ายังได้บ้าง แต่ไม่ถึงกับว่า ไม่ได้เลย แต่ว่าผลกระทบก็คือตลาดนัดก็หยุดชะงักไปเลยมันก็กระทบหลายอย่างนะเกี่ยวกับโควิดเนี่ย
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องต่อสู้
อืม
ไปไอ้ส่วนไหนพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็คือช่วยกัน
อ๋อ
สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบต้องหยุดงานขาดรายได้ในช่วงนี้ค่ะมีกลุ่มอาสาสมัครในพื้นที่ร่วมกันเปิดจุดรับบริจาคสิ่งของนะคะ แล้วก็ทำเป็นถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนที่ถูกล็อกดาวน์ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่ในตอนนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความต้องการถุงยังชีพอีกจำนวนมากด้วยค่ะ
ในจุดนี้ผมก็ มีคำสั่งจากจังหวัดให้ปิดหมู่บ้าน ผมก็ได้มา ถามในทีมงานเพื่อเปิดจุดรับบริจาคณตรงนี้นะครับ เห็นความถึงความสำคัญของชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนนะครับ ที่ถูกปิดแพปลา แล้วก็เลยทำให้เรามีจุดบริจาคขึ้นมาตรงนี้นะครับ
นี่ถ้าว่าปิดหลายวันก็ยังต้องการเลยดีเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าก็จะปิดอีกสักกี่วันเพราะว่าของที่เราแจกจุดนี้ไปจะนะ อย่างดีก็4 วันหมด
3 วันถึง4 วัน
หมด4 วันหมดเพราะว่า4 วันหมดถ้าโค้งไม่มีก็คืออดแต่ถ้าโค้งยังมี
ก็ยังมีเราก็ได้แจก
ก็คือเราก็ได้ข้าวมาอีกรอบนึง
ใช่
โดยที่ว่าอาซาทั้งหมดนี่แหละจะต้องข้าวมาแจกอีกรอบนึงแจกไม่ลดที่นะ เพราะว่าจะเพาะซอยเนียนสักประมาณรอยขั้วได้ที่ว่าพม่าอยู่ ซอยเดียวอ่ะ
มีการปักหมุดรายงานสถานการณ์เพิ่มเติมจากคุณอโนไทยงานดีนะคะจุดที่เป็นพื้นที่แพปลาคุระบุรีก็คืออยู่บริเวณด้านบนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดบริเวณจุดนี้นะคะมีการรายงานมาเพิ่มเติมด้วยบอกว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกไปแล้วกว่า 3,000 คนลองชมภาพในหมุดกันหน่อยนะคะพบผู้ติดเชื้อในกลุ่มนี้เพิ่มอีกประมาณ100 คนทีนี้หลังจากนี้ชาวบ้านบอกยังล็อกดาวน์ชุมชนกันต่อแล้วก็จะวางมาตรการในการคัดกรองเรือประมงที่กำลังจะเข้าเทียบท่าในช่วงเวลาหลังจากนี้ด้วยนะคะ อย่างไรทางผู้ประกอบการแพปลาแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เขาก็เลยขยับ เพื่อที่จะปรับมาตรการในพื้นที่กันอย่างเข้มข้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รัดกุมมากที่สุด ภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ประกอบการร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ คุยกันถึงมาตรการต่างๆที่ตรงไหนจะผ่อนคลายได้บ้างเพื่อประกอบธุรกิจกันต่อได้กลับมาเปิดแพปลากันอีกรอบนึงนะคะ มีการวางมาตรการเรื่องการเว้นระยะห่างจัดคิวสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อจะลดความแออัด ส่วนคนที่ต้องการเข้าไปในพื้นที่หมู่ 3 บ้านหินลาดจะต้องฉีดวัคซีนก่อนนะคะถ้าเป็นเอสตราเซเนกาจะต้องฉีดแล้ว1เข็มถ้าเป็นซิโนแวคต้องฉีดแล้ว2เข็มหรือต้องมีใบรับรองการตรวจโรคภายใน 72 ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ โดยจะมีบริษัทเอกชนนะคะไปตั้งจุดตรวจรับการตรวจและผิดเทสที่โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์ค่ะ ตรวจให้กับคนที่ต้องการเดินทางเข้าออกแพปลาบ้านหินลาดแต่เขาคิดค่าบริการนิดนึงนะคะเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็คิดค่าบริการคนละ500 บาทอำนวยความสะดวกให้คุณผู้ชมที่ต้องการเดินทางเข้าออกที่นั่น แต่สำหรับเรื่องเร่งด่วนที่ทางผู้ประกอบการสื่อสารเข้ามาผ่านทีมงาน C-Site ก็คือเรียกร้องให้มีการฉีดวัคซีน 100% ให้เร็วที่สุดในพื้นที่เพราะว่าด้วยความที่ต้องประกอบธุรกิจนะคะหลายคนก็เลยจำเป็นต้องเดินทางเข้า